โอ้
ขยายพันธุ์ข่านะคะ
พลาด
ข่าแม่พันธุ์เรา
เขาฉีดยาเขาเนี่ย
อายาย กบ ยาย กบ เสร็จแล้วนะคะ หลุมหนึ่ง ต่อไป ตัดหญ้าให้สวนป่าแล้วนะคะ
ไผ่มะ
แมน
อ๋อ
กำลังขึ้น ปะ
งานได้อีกเท่าใดหลัง
ไผ่เล็ก ตายเบิดตัวนี้ เหลือบ่กี่ต้นหนึ่ง ต้นไผ่ ถืกหินบ่
ค่ะ
อ่ะ กบได้
บ่ห่มบ่ปลูกนะห่ม
นี่ปลูกแถวๆเนี่ย ในตรงนี้ไง
โอ้
หญ้าหลายโพดบ่
ยังปลูกแดนสิ
ต้นไผ่เนี่ย ตาย บ่เกิดต้นไผ่ นี่ อันนี้เกิดแล้ว ต้นไผ่เรา ไผ่กิมซุง สวนป่า อ่ะ กบเลย
เหยียบลง
เสร็จแล้วนะคะ